สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปายและครูหวานอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราอยู่กันกับหน่วยสมาชิกประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามารู้จักสัตว์ประจำชาติของ สิบ ประเทศอาเซียนกันนะคะ หนึ่ง ประเทศบรูไน สัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนก็คือเสือโคร่งนั่นเองค่ะเด็กๆ เสือโคร่งนะคะ คือสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ นอกจากจะได้รับการเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของพม่าแล้ว ยังถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนอีกด้วยนะคะ โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศบรูไน ซึ่งมีภูเขาและป่าไม้อยู่เป็นจำนวนมาก มีประชากรไม่หนาแน่น สัตว์ป่าจึงไม่ถูกรบกวน จึงสามารถพบเสือโคร่งสายพันธุ์เอเชียค่ะ สอง ประเทศกัมพูชา สัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชานั่นก็คือ กรูปีนั่นเองค่ะเด็กๆ กูปรีหรือโคไพนะคะ เป็นสัตว์จำพวกกระทิงหรือวัวป่าชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์กีบคู่ตัวโต โคนขาใหญ่ ปลายหางเป็นพู่ขน ปัจจุบันกูปรีอยู่ในสถานะสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะเด็กๆ โดยไม่มีการรายงานพบกูปรีในป่าธรรมชาติมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ผู้คนยืนยันว่ายังสามารถพบกูปรีได้ในชายแดนกัมพูชานั่นเองค่ะ สาม ประเทศอินโดนีเซีย สัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียของเรานั้นก็คือ มังกรโคโมโดนั่นเองค่ะ เป็นสัตว์โบราณตระกูลตัวเงินตัวทองชนิดหนึ่ง มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับสัตว์ในตระกูลเดียวกันนะคะ พบได้ในเฉพาะประเทศอินโดนีเซีย บริเวณเกาะโคโมโด รินคา ฟลอเรส และกิลิโมตังค่ะ เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายกว่าเพื่อนร่วมสายพันธุ์เลยนะคะ ชอบอยู่ร่วมกันเป็นฝูงนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปประเทศที่สี่ก็คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติลาวนะคะ ก็คือช้างนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับประเทศไทยเลย ประชาชนในประเทศลาวนั้นมีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีตเลยนะคะ เช่นเดียวกับประเทศไทยเลยค่ะ และที่ตั้งของประเทศนะคะ สปป.ลาวในปัจจุบันนั้น ในอดีตมีชื่อเรียกว่าอาณาจักรล้านช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ และได้ใช้ช้างในการทำศึกสงคราม และใช้แรงงานเช่นเดียวกับประเทศไทยเราเลยค่ะ ประเทศที่ห้า ประเทศมาเลเซีย สัตว์ประจำชาติประเทศมาเลเซียนั่นก็คือ เสือโคร่งมาลายันนั่นเองค่ะ เสือโคร่งมาลายันนะคะ เป็นสัตว์ตระกูลเสือโคร่ง มีลักษณะเฉพาะ มีขนาดใหญ่และมีความแข็งแรงมาก พบได้ทางภาคกลางของประเทศมาเลเซีย และสามารถพบได้ในป่าดิบชื้นของประเทศ เช่น เพนนินซูล่า กลันตัน ตรังกานู เประ ปะหัง และป่าตอนใต้สุดของไทยที่ติดกับชายแดนมาเลเซียนั่นเองค่ะ ต่อไปประเทศที่หก ประเทศฟิลิปปินส์ สัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นั่นก็คือ ควายคาราบาวนั่นเองค่ะ ในประเทศฟิลิปปินส์นั้นนะคะ ถูกนำมาใช้แรงงานเหมือนในประเทศเวียดนามเลยค่ะ ทั้งแรงงานในด้านการเกษตร และด้านการชักลากของหนัก ดังนั้นนะคะ คนฟิลิปปินส์จึงมีความผูกพันกับควายหรือว่ากระบือนั้นมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ต่อไปประเทศที่เจ็ด ประเทศสิงคโปร์ค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นั่นก็คือสิงโตนั่นเองค่ะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสิงโตเลยค่ะเด็กๆ แต่ไม่มีการรายงานนะคะ พบสิงโตอยู่ตามธรรมชาติในประเทศสิงคโปร์เลยค่ะ เนื่องจากประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศที่ไม่มีป่าไม้หรือว่าทุ่งหญ้านะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสิงโตนั่นเองค่ะ มีแต่เรื่องเล่าว่ามีผู้คนเคยพบเห็นสัตว์รูปร่างคล้ายสิงโตอยู่บนดินแดนแห่งนี้เท่านั้นค่ะ ต่อไปประเทศที่แปดของเรานะคะ นั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติไทยของเรานั่นก็คือ ช้างไทยนั่นเองค่ะ ช้างไทยนะคะ เป็นสัตว์ประจำชาติไทยมาอย่างยาวนานค่ะ โดยในสมัยโบราณนะคะ บ้านเราจะมีช้างอยู่มากมายนับแสนตัวค่ะ ช้างส่วนมากนะคะ จะถูกมาใช้ในการสงครามเป็นหลักค่ะ ปัจจุบันนะคะ ช้างไทยได้กลายเป็นสัตว์ที่อนุรักษ์ไว้แล้วค่ะ ต่อไปประเทศที่เก้านะคะ ประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติเวียดนามนะคะ นั่นก็คือควายน้ำนั่นเองค่ะ ประเทศเวียดนามนะคะ เป็นประเทศที่ปลูกข้าวรายใหญ่ ประเทศหนึ่งของโลกเลยค่ะเด็กๆ และเป็นการปลูกข้าวของชาวเวียดนามนั้นนะคะ ยังนิยมใช้ควายในการไถนาอยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ วิถีชีวิตของคนเวียดนามนะคะ จึงผูกพันกับกระบือหรือว่าควายมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นใดนั่นเองค่ะ และสามารถพบสัตว์ชนิดนี้ได้ทั่วไปในประเทศเวียดนามเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปประเทศสุดท้ายประเทศที่สิบนะคะ ประเทศพม่านั่นเองค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศพม่านั่นก็คือเสือโคร่ง เหมือนกับประเทศบรูไนนั่นเองค่ะเด็กๆ เสือโคร่งนะคะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อตระกูลแมว ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ มีความดุร้าย ว่องไว ปราดเปรียว สามารถวิ่งได้เร็วนะคะ ว่ายน้ำเก่งด้วย ปีนต้นไม้ได้คล่องเลยค่ะ สามารถพบได้ในป่าของประเทศพม่านะคะ หรือในทวีปเอเชียของเราเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สัตว์ประจำชาติของสมาชิกประเทศอาเซียนของเรา มีสัตว์ตัวโปรดของเด็กๆบ้างไหมเอ่ย เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของครูปลายและครูหวายแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ